ไทยทึ่ง สัตว์เลี้ยงนั้นก็มีอยู่มากมายหลายชนิดครับ ทั้งน่ารักน่าชังอย่างสุนัขพันธุ์ต่างๆ เหล่าแมวขี้อ้อน เจ้าหนูพุกตัวน้อยๆ รวมถึงเหล่าบรรดาปลาตู้และนกน้อยชนิดต่างๆ ที่สวยงาม หรือว่าจะเป็นบรรดาสัตว์รูปร่างหน้าตาแปลกๆ ที่นำเข้ามาในบ้านเรามีมากมาย ทั้งงู กบ กิ้งก่า และก็จิ้งเหลนพันธุ์ต่างๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าไหนก็ตาม ตอนนี้ต้องหลบให้กับสัตว์เลี้ยงหน้าใหม่สุดฮอตแสนฮิตที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ นั่นก็คือลิงจิ๋วหรือว่าลิงมาโมเสสครับ เพราะด้วยขนาดลำตัวที่เล็ก น้ำหนักตัวที่เบา นิสัยไม่ดุร้าย หลายๆ คนจึงตามล่าหามาเป็นเจ้าของครับ ซึ่งในวันนี้รายการ Made in Thailand จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเจ้าสัตว์เลี้ยงหน้าใหม่แสนฮอตตัวนี้ ที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องทึ่งกับความน่ารักของเจ้าลิงน้อย ที่มีค่าตัวไม่น้อยเหมือนขนาดตัวเลยนะครับ
ก็เมื่อก่อนเคยเลี้ยงพวกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน แล้วก็เคยเลี้ยงลิงเหมือนกัน แต่เป็นลิงไทยลิงแสมลิงกังอย่างเงี้ยค่ะ จนมีคนแนะนำมาบอกว่าที่จตุจักรเนี่ยจะมีลิงพันธุ์จิ๋ว ก็เลยเขาให้เบอร์โทรมาก็เลยลองติดต่อกับเจ้าของฟาร์มที่นี่อะค่ะ หน้าเขาจะน่ารักแล้วก็ ถ้าเอาไปตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันจะง่ายตรงที่ว่า เขาจะเชื่อฟังเรา เขาจะค่อนข้างสนิทกับคนแล้วก็ไม่กัด
ลิงแคระมาโมเสสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะพบเจอในเขตป่าฝนของประเทศในแถบอเมริกาใต้ หลายๆ คนมักจะเรียกลิงแคระหรือว่าลิงกระเป๋า ซึ่งด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของมันนี่เองทำให้มีผู้คนมากมายอยากจะเอามันไปเลี้ยง โดยในปัจจุบันประเทศไทยของเราก็ได้มีผู้รับเข้ามาเพาะพันธุ์และก็จำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ
เมื่อก่อนเราเลี้ยงนกแก้วมาคอกันกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ คนที่สั่งนำเข้าเนี่ยก็มักจะเอาพวกนี้เข้ามาขายด้วย ก็เลยลองเลี้ยงดู ในกลุ่มของเขาที่เป็น marmoset ก็จะมี black ear white ear แล้วก็ pygmy แล้วก็มี Jaffoid และอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า tamarin ก็จะเป็น Turtle top red hand ลักษณะเขาจะดำทั้งตัว แล้วก็มีถุงมือสีทอง นะจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม จริงๆเขาซื้อขายกันมานานแล้วนะ ผม ได้ยินว่ามีการเลี้ยงมาสัก 20 ปี จริงแล้ว 20 ปีผ่านไปเนี่ยความต้องการมันมากกว่ามันราคาเขาจะสูง อย่าง white ear กับ black ear เนี่ยราคาจะเท่ากันนะฮะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ต่อตัว
30,000 บาท โอ้โห ราคาค่าตัวไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับเจ้าลิงจิ๋ว Black Ear Marmoset หรือลิงหูสีดำและ White Ear Marmoset หรือลิงหูสีขาว ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้าพวกตัวน้อยฉบับกระเป๋าแค่นี้จะมีค่าตัวที่แพงหูฉี่เหลือเกิน แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุดของแจ้นะครับคุณผู้ชม เพราะคุณผู้ชมจะต้องตกใจไปมากกว่านี้ กับค่าตัวของพระเอกของงาน ที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของสุดๆของลิงจิ๋วสายพันธุ์มาโมเสสเลยล่ะครับ นี่เลยครับ ปิกมี่มาโมเสสลิงที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยที่ตัวที่ใหญ่ที่สุดมีขนาดแค่ 13 เซนติเมตรเท่านั้นเอง แถมยังมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยเพียงแค่ 130 กรัม หรือถ้าจะเห็นภาพง่ายๆก็คือเบากว่าลูกแอปเปิล1ลูกนั่นเอง ส่วนเรื่องราคาน่ะเหรอครับ
ส่วนปิกมี่มาโมเสสตัวเล็กๆที่อยู่ด้านใน ตอนนี้ก็ตัวละแสนกว่าบาท 100,000 ถึง 120,000 ต่อตัว นะครับอายุประมาณ20กว่าวัน
โอ้โหแม่เจ้าอะไรมันจะแพงขนาดนั้นล่ะครับนี่มันลิงจิ๋วหรือว่าราคารถยนต์กันแน่เรียกว่าคลอดกันออกมาแต่ละทีเนี่ยประคบประหงมกันยิ่งกว่าไข่ในหินซะอีกสาเหตุหลักที่ทำให้เจ้าลิงจิ๋วนี้มีราคาสูงมากก็เนื่องมาจากการสืบพันธุ์ของลิงจิ๋วในธรรมชาติจะมีลูกได้ครอกละประมาณ 1-3 ตัวและถ้าจะให้ลูกแข็งแรงและอยู่รอดได้ 100% ไม่เกินครอกละ2ตัวตลอดอายุขัยเฉลี่ยประมาณ10ปีลิงมาโมเสสเพศเมียจะให้ลูกปีละ2ครั้งเท่านั้นเองครับ สำหรับในฟาร์มลิงมาโมเสสของคุณทวีศักดิ์เนี่ยใน1ปีจะได้ลูกลิงมาโมเสสทุกสายพันธุ์เฉลี่ย300ตัวต่อปีคูณราคาขายเฉลี่ยตัวละ 30,000 เข้าไป9ล้านครับคุณผู้ชม9ล้านเหนาะๆโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยอยากจะเป็นเศรษฐีลิงจิ๋วกับเขาบ้างจังเลยนะครับ
บัญชี2หรือไซเตทรูเนี่ยนะฮะความหมายของมันก็คือ ต้องแจ้งหรือนำเข้าต้องขออนุญาตทั้งต้นทางและปลายทางแต่ก็สามารถที่จะครอบครองและก็เพาะพันธุ์ จำหน่ายได้แต่ก็ยังอยู่ในความควบคุมของหน่วยงานของรัฐเช่นนำเข้ามาก็ต้องขออนุญาตฝั่งนี้ขออนุญาตฝั่งนู้น มาโมเสสทั้งในกลุ่มลิงแคระหรือลิงมาโมเสสกับแทมมารีนเนี่ย ลักษณะการเลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างไซส์เขาจะใกล้เคียงกันแทมมารีนอาจจะใหญ่กว่ามาโมเสสประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับลักษณะอาหารหรืออุปนิสัยใจคอเนี่ยจะเหมือนกันที่นี่ที่ให้ช่วงเช้าเนี่ยจะให้อาหาร3มื้อ ช่วงเช้าก็จะเป็นผลไม้ ไม่ต่ำกว่า3ชนิดใส่ไปในถ้วยประมาณสักถ้วยน้ำจิ้มของคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้วยน้ำ นั่นมื้อเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายผมก็จะให้พวกไข่ตุ๋น พวกโปรตีนนะฮะไข่ตุ๋น นม โยเกิร์ต แล้วก็พวกปลานึ่งอะไรพวกนี้ครับเป็นโปรตีนส่วนตอนเย็นก็จะเป็นอาหารเสริม อาจจะเป็นกล้วยหรืออาจจะเป็นแอปเปิ้ล นะครับสับสับสับให้ตอนเย็น แล้วก็วิตามินก็ใช้วิตามินของเด็กนะฮะเพราะว่าในธรรมชาติเราไม่รู้ว่า เขากินอะไรที่หลากหลาย อะไรบ้างเพราะฉะนั้นการให้วิตามินก็เลยจะจำเป็นก็เลย อาทิตย์หนึ่งก็จะให้2 ครั้งแนะนำให้ซื้อช่วงอายุประมาณสัก20 กว่าวันขึ้นไป นะครับเพราะว่า เขาจะผูกพันกับคนเลี้ยงแล้วก็ IQ เขาน่าจะเหนือกว่าสุนัขผมว่านะ ว่ามันจะโต้ตอบหรือ control ได้ง่ายกว่าควรจะมีพื้นที่ให้เขาคือเขาต้องการแสงแดดนะครับแล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวก
แนะนำว่าต้องเป็นคนที่รักสัตว์จริงๆ แล้วก็ต้องมีเวลาค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเลี้ยงแล้วเอาไว้เดินห้างเกาะบ่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสิทธิ์ตายได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าหนึ่งอุณหภูมิเขามาจากประเทศที่ค่อนข้างร้อนนะคะ ฉะนั้นควรจะอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทง่ายมากกว่า แล้วก็ ไม่ควรอยู่ในห้องแอร์
และนี่แหละครับ สัตว์เลี้ยงสุดฮอตลิงมาโมเสตสัตว์เลี้ยงหน้าใหม่ที่ทำให้เราต้องทึ่ง และก็อึ้งทั้งด้วยเรื่องของขนาดที่สุดแสนจะเล็กจิ๋วกับราคาที่ใหญ่โตมโหฬารถึงหลักแสนด้วยกัน ยังไงก็ต้องขอฝากเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากเลี้ยงลิงชนิดนี้ หรือว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นก็ตาม ควรถามตัวเองให้ดีก่อนครับว่า เราอยากเลี้ยงมันเพราะความรัก หรือว่าเลี้ยงเพราะตามกระแสกันแน่ เพราะถ้าเลี้ยงตามกระแสแฟชั่น สักวันหนึ่งคุณก็อาจจะเบื่อแล้วก็ทอดทิ้งเขาไป ซึ่งตรงกันข้ามกับสัตว์เลี้ยง ยิ่งอยู่กันนานก็ยิ่งรักและผูกพันกับเจ้าของมากขึ้น ฉะนั้นถ้าคิดจะเลี้ยงแล้วก็ควรตระหนักถึงใจเขาใจเราให้มากๆเข้านะครับ